ระศาสดาสอนให้เราดึงจิตกลับมานะถ้าเราไม่ดึงจิตกลับมาเราจะทำอะไรนะถ้ะขาขณะที่จิตหลุดไปปั๊บเนี่ยครูเจ้าบอกนั่นคือเธอกำลังพอใจและเธอกำลังมีความเพลินอย่างที่ตรัสกับมิฆชาลาบอกมิฆชาลาแก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรส โภตาะธรรมรมจิตหลุดไปไปอะไรละ่ะไปเพลินในอะไรรูปหรือเปล่าเสียงหรือเปล่ากลิ่นรสโภตพภะธรรมรมหรือเปล่าผิดหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมมีอะไรนอกเหนือจากนี้ที่จิตหลุดไปแล้วจะไปมั้งไม่มีนะครูเจ้าบอกว่า <c oughs> ถ้าเธอไปเพลิดเพล,เพลินเ่าเสนเสินสยบโมเมาอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ นันทิย่อมเกิดขึ้นจิตย่อมหลุดไปปุ๊บผู้เช้าบอกนั่นเธอกําลังมีนันทิแล้วนะไปเพลินละแล้วลยมบอกว่าควรจะดึงกลับมาไหมนะก็ <c oughs> ะต้องวิเคราะห์หลักการผู้เช้าให้ดีนะ,นะเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีคือความพอใจอย่างแรงกล้านะเมื่อสาราคะมีอยู่สัญ,ญโยคะ ความปลูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมีเห็นนะภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการปลูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจอำนาจแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองนะลองไปดูต่อสิผู้เาว่ายังไงต่อ <c oughs> ระองค์บอกแม้จะเสพเสนาสนะอันเป็นป่าช้าป่าชัดนะซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยมีเสียงกึกก้องคึกโครมน้อยปราศจากลมจากผิวกายคนเป็นที่ทำการรับของมนุษย์เป็นที่สมควรแก่การเหล็กเล่นเช่นนี้แล้วก็ตามถึงกระนั้นภิกษุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง ก็แสดงว่าโยมยังมีเพื่อนสองอยู่ถึงแม้โยมจะไปอยู่ในท้องถ้ำเชิงเนอมผาป่าชา้าป่าชัดก็ตามนะข้อนั้นเพราะเหตุเพราะเหตุไรน,นะเพราะเหตุว่าตัณหานั้นแลเป็นเพื่อนสองของพิสุนั้นโยมยังมีตัณหาอยู่ตัณหานั้นอันพิสุจนนั้นยังละไม่ได้แล้วเพราะเหตุนั้นเราจรึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองตกลงแล้วเราต้องละไหมนะผู้เจ้าก็ตอบนะ่าจะชัดเจนนะ